สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับกระผมบัณฑิตพราหมณ์เอกราช บุญอาจอีกเช่นเคยครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาทบทวนในเรื่องของ อาการบวงสรวงพระพรหม นะครับเนื่องจากว่า วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ นะครับผมจะได้ทำพิธีในการบวงสรวงพระพรหม ที่ ประดิษฐานอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลบ้านเมืองแก อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับก็ถือโอกาสในการ มาซักซ้อมบทนะครับในการทำพิธีในวันนั้น เช่นเดียวกันก็จะได้ เป็นการทบทวนให้กับผู้ที่สนใจ นะครับว่า ใน พิธี บวงสรวงพระพรหมนั้นจะมีประเด็น ที่น่าสนใจตรงไหนบ้างที่เราจะมาเรียนรู้หรือมาฝึกฝนกันนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะขอตัดตอนเอาไปช่วง ถวายเครื่อง บวงสรวงต่างๆ นะครับให้กับ พระพรหมนะตลอดทั้งองค์เทพเทวา ทั้งหลายที่อัญเชิญมานะครับก็จะตัดไปช่วงนั้นเพราะว่าในช่วงต้นๆ ไม่ว่าจะเป็นการบวงสรวง อะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะมีขั้นตอนที่เรียกว่า มีความ คล้ายคลึงกันนะครับมีขั้นตอนที่เหมือนเหมือนกันก็ว่าได้นะครับ ก็ประกอบไปตั้งแต่ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการบูชาครูนะครับพอพราหมณ์พิธีจะทำการใดก็แล้วแต่ นะครับก็จะต้องมีการระลึกนึกถึงครูบาอาจารย์นะ เพราะฉะนั้นก็คือการไหว้ครูนี่ก็คือเป็นขั้นตอน เรียกว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญ อย่างยิ่งในเรื่องของการที่จะเริ่มต้นพิธี หลังจากนั้นนะก็มีการทำน้ำมนต์นะในขั้นตอนที่สอง นะ ยกเว้นว่าไม่มีเวลาหรือว่า มันจำกัดจริงๆนะครับก็อาจจะตัดตรงนี้ได้ แต่ถ้าหากว่ามีเวลาเต็มๆนี้ก็ควรที่จะเอาพิธีการทำน้ำมนต์มาด้วย นะครับก็จะเป็น ขั้นตอนที่ช่วยเสริมนะ ช่วยเสริมให้เกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นก็ อยู่ในขั้นตอนที่สองนะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับก็เรียกว่ามา สู่ขั้นตอนในการที่จะเริ่มที่ จะถวายนะ มีการจัดโต๊ะ เครื่องบวงสรวงต่างๆให้เข้าที่เข้าทาง นะหรือว่ามีอะไรที่จะ มีคนมาเพิ่มเติมอีก นะครับเตรียมความพร้อม ซึ่งความจริงในช่วงนี้ก็มีการเตรียมความพร้อมมาก่อนหน้านี้แล้วแหละ นะครับแต่ว่าเมื่อถึง ตรงนี้จริงๆก็อาจจะมีการทบทวนหรือว่าดูความพร้อมอีกครั้งหนึ่งนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็เข้าสู่ ในขั้นตอนที่สี่นะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะมีการบวงสรวงอย่างเป็นทางการนะ ก็จะมีการเบิกแม่นางธรณีหรือว่าให้ แม่นางธรณีมาช่วยเปิดธรณีสารนั่นเอง นะครับเพื่อที่จะให้องค์เทพเทวาทั้งหลายลงมา ประสิทธิ์ประสาทพรในผืนแผ่นดินแห่งนี้นะพูดง่ายๆนะหลังจากนั้นก็เข้าสู่ ขั้นตอนที่ห้านะก่อนที่ทางเจ้าพิธีจะได้มีการกล่าวอัญเชิญทั้งหลายเนี่ย นะครับ ก็จะต้องมีการเคารพครูนะ พูดง่ายๆก็คือเหมือนกับว่าขอ ขอแรงครูนะ ขอบุญขอบุญจริตของครูขอเดชของครู นะครับมา เรียกว่ามาเป็นทีมเดียวกันกับเรานี่แหละนะครับในการที่จะอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ทั้งหลายก็เปรียบเสมือนผู้หลักผู้ใหญ่นะถ้าเป็นโลกมนุษย์ก็คือ ยิ่งตำแหน่งใหญ่ตำแหน่งสูงเนี่ยเวลาเราจะเข้าไปหาเนี่ยเป็นไงครับ เราโนเนมเราจะเข้าไปหาเลยท่านนี่ไม่ได้นะครับถ้าหากว่าเรามี คนที่เคารพนับถือ นะเขาเป็นคนที่เป็นที่รู้จักนะ พาเราไปนะ หรือไปเชื้อเชิญหรือขอเข้าพบอะไรประมาณนี้นะครับก็มันก็จะเกิดความสำเร็จความ เรียกว่าความเรียบร้อยด้วยดี เพราะฉะนั้นเราก็จึงต้องมีการเคารพครู พูดง่ายๆก็คือขอครูนะ ขอแรงครูอ่า อ่าเป็นการอธิษฐาน ขอแรงครูขอบุญ ของครูมาช่วยนะขออำนาจขอบารมีของครูบามาช่วย นะครับเมื่อครูบาอาจารย์ของเรา ที่เราเคารพนับถือทั้งหลาย นะครับเราระลึกแล้วนะเรามีความนอบน้อม มีจิตที่เรียกว่า มีการเตรียมความพร้อมของจิตของเราให้มีพลังและมีความเข้มขลัง นะครับให้มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะมีศรัทธาที่ชัดเจน หลังจากนั้นก็เริ่ม ในการที่จะ บูชา <coughs> เทวดาทั้งหลายแหละนะครับ เทวดาทั้งแปดทิศนะ เทวดาสิบทิศนะชุมนุมเทวดานะมาแล้ว นะในขั้นตอนที่เจ็ดก็ชุมนุมเทวดามาเลยนะครับ มาให้ลงมาช่วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการสาธยายให้องค์เทพเทวาทั้งหลาย ทั้งอยู่ไกลและอยู่ใกล้นะ ก็ประมวลมาอัญเชิญมาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามานะจนถึงขั้นตอนที่แปดเชิญท่านท้าวชมพูทวีปนะ รักษาทวีปชมพูทวีปของเราก็มา ใกล้เข้ามาอีกก็มาอัญเชิญ นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพระภูมิและเจ้าที่นะครับ ในพื้นที่ของเรา มันก็ก็จะมีการเรียงลำดับมาเรื่อยอย่างนี้ นะครับนั่นคือขั้นตอนให้ ให้รู้ให้เข้าใจว่ามันมีลำดับมีขั้นตอนนะ จากตรงไหนมาตรงไหนนะครับจนมา ถึงซึ่งขณะที่ในพื้นที่ที่เราได้ ทำพิธีบวงสรวงนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อองค์เทพเทวาทั้งหลายที่เราได้อัญเชิญมาพร้อมแล้ว นะครับเมื่อพร้อมแล้วก็คือมีการถวายเครื่องบวงสรวงสักการะบูชาต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมาตัดเอาตรงนี้แหละครับนะครับขั้นตอนที่เก้านะครับถวายเครื่องบวงสรวงพระพรหม นะครับโดยที่เจ้าภาพ จุดธูปสามสิบหกดอกคนอื่นๆคนละสามดอก แล้วก็ถือกันไว้เจ้าภาพหรือครูผู้กระทำพิธีก็จะนำกล่าวนะครับ คนหนึ่งก็กล่าวตามนะครับ <coughs> ก็มาฟังกันเลยครับในช่วงนี้นะครับว่ามีคำกล่าวอย่างไรบ้าง อายันตุภูมิพรหมาพิทักษ์นามามีข้อยอกรอัญชุลี ด้วยยินดีเคารพคำนับ เทพบดีกรุงพาลีเรืองเดชภูมิเทวาพระพรหมบริรักษ์ผู้พิทักษ์ภูมิสถาน อภิบาลบำรุงเขตณนิเวศมณฑล เชิญปรีดีประโมทเอื้อเอียงโสดทรงสดับคำอาราธนาขออัญเชิญเสด็จ สู่มณฑลเทพพิธี คฤหาสน์นี้เชิญหาโดยข้าพเจ้า นายเอกราช บุญอาจพร้อมทั้งเหล่าเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเมืองแก และชมรมผู้สูงอายุตำบลเมืองแกอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ ได้ตกแต่งสักการะเครื่องพลีโดยพิธี ยัญยนิยม อุดมโภชนาหารนามวิถานหลากหลายแต่ละอย่างล้วนโอชาผลพฤกษานานาชาติบริสุทธิ์อุทิศถวายสะอาดอันหนึ่งใส ข้าพเจ้านายเอกราช บุญอาจผู้อาทรธุรกิจได้ประดิษฐ์คฤหาสน์วิมานสถานพรหม พร้อมด้วยอุปโภคนานับประการจัดแต่งเครื่องเสร็จให้สำเร็จการ มุ่งประสงค์จำนงหมายอุทิศถวายเท้ามหาพรหมธาดาภูมิบริรักษ์เพื่อพำนักเป็นผาสุขทุกทิวาราตรีกาล เป็นรมณียสถานอันพิเศษขอเท้าสุรเชษฐาดา พระพรหมาภูมิพิทักษ์อย่าละเลยเชิญรับ พลีสับสิ่งบวงสรวงสังเวยโดยพลันโดยปรีดี และเวลานี้ได้เลิกงามยามวารดิถี จะขอทำพลีกรรมบูชาดังต่อไปนี้ ต่อไปเป็นการกล่าวบูชาพระพรหม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ โอมปะระเมสะ นมัสการัมองการนิสวะรังพรหมเรสยัมภู ปัสสวะวิษณุวยธานโมโทติรูกปัมธรมายิกายานัง ยะวยราคมุลัมสถานันตะ รวิมุตสนันนมัสเตนมัสเตจะอากาลังตโถวาจะเอตามาตา ระยัตตะมันตรามากัตตะมารัมมลา จะสารวะปฏิตัมสัมโพภกระโรทิวะ นังคโตปัญจพุทธตังคติ อาปูมาสัตตาพุทธวาคัมขสัมชาสัมรักขอินุสานุติอะ นะซึ่งตรงนี้ก็จะกล่าว สามรอบนะเรียกว่ากล่าวสามจบ นะหลังจากนั้น ก็ ให้เจ้าภาพจุดธูปนะ ที่เครื่องบวงสรวงนะก็ประมาณสักหนึ่งกำมือ แล้วเจ้าพิธีก็กล่าวต่อดังนี้ อัคคีพาหุบุพังสักการะวันทนังพรหมเม พรหมังอินตรังเทวานังอาจาริยะ เทวธรณีคงคานังสัพพเทวานังเทวตาอาคันตุกาสาธุกังมุนิวะ ระวจนังครูอาจาริยังนมัสการิยะเทวสติ ภาวันตุเม สาธุอุกาสาขาพระเจ้าขอสักการะบูชาดอกไม้ธูปเทียนถวายพร้อมทั้งเครื่องตังมีใบสีเทพใบสีพรหมใบสีครูอาหารข้าวหวานพร้อมผลไม้นานาชนิดเพื่อสักการะวันทาองค์พรหมองค์อิน เทพยดาทั้งหลายครูอาจารย์ทุกแห่งหน แม่พระธรณีแม่คงคาล้วนแต่เทพยดาทั้งหลายเทพยดาที่ล่องหนสัญจรไปมารุกขเทวดา อารักขเทวดาพฤกษเทวดาอากาศเทวา พระฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์ที่อยู่ทั่วไปข้าพเจ้า ขอ นมัสการน้อมถวายเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้พร้อมทั้งพระพลาและที่ประทับขอจงรับเพื่อให้เกิดสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ทั้งหลายทุกคนด้วยเถิด นะ ซึ่งตอนนี้แล้วก็ มีการปักนะปักธูปลงในเครื่องบวงสรวงสักการะต่างๆนะมีดอกไม้กลีบดอกไม้ดาวเรือง ดอกไม้มงคลต่างๆนะครับแล้วก็โปรยหว่านโปรยไปทั่ว นะครับหรือจะมีน้ำมนต์ก็ ประพรมน้ำมนต์ไปด้วยก็ได้นะครับ และหลังจากนั้นนะครับในพิธีวันนี้นะครับก็จะมีการลำ ถวายบวงสรวงด้วย นะครับ หรือว่าทาง แห่งไหนก็แล้วแต่ ที่ใดก็แล้วแต่ถ้าหากว่ามีการจัดลำด้วย นะครับก็ถือโอกาสในช่วงที่เราปักธูปรอธูป ไม่หมดนี่แหละ นะครับใช้เวลานี้จะดีมากเพราะว่าจะไม่ให้เสียเวลาในส่วนอื่น นะครับในขณะที่เรารอธูปหมดเนี่ย นะครับเราก็มาลำกันใช้เวลาสัก สามสี่ เพลงก็ยังได้เลย นะครับ ก็มาฟังนะก่อนที่จะมีการลำนะครับก็จะมีบทกลอนนะบทกลอน ขอยกรอ้อนแอนแทนดวงจิตจากเนรมิตความงามตามปรารถนา จากฟ้อนรำนำถวายองค์เทวาได้เวลาแล้วนะพาชื่นชม ให้ลีลาท่ารำจงสวยสุดให้สะดุดสายตาพาสุขสมขอถวายแด่เทพไทยทุกชั้นพรหมให้พิรมณบัดนี้ปรีเปรมทน หลังนั้นก็เปิดเพลงขึ้นมาแล้วก็ลำกันเลยนะครับ เมื่อลำเสร็จเรียบร้อยเพลงจบนะครับก็จะเข้าสู่โองการขอพรนะครับ มาฟังกันดูนะครับ โองการขอพรว่าอย่างไร สิทธิชลัตทาลตาจาสิทธิอากาสะเทวตาสิทธิมุนีจราชาโนสิทธิปุริสารักขโน สิทธิกุมมัทธาเทวตาสิทธิจทัสสานิสาปิจะ สิทธิจาทิพมันตายาวกปาจัตเมธนิสัพเพเทวานโมทันติปุญญังคันหันติอุทิสัง สัพเพเตระคาสัมพัทธาอันตรายาเสสัตโต สิทธิกิจังสิทธิกามังสิทธิการยัง ตถาคโตสิทธิการเย รัสสะสัพเพเวสิทธิ ดินนังนะมามิหังสิทธิการตถากามังสิทธิการปะระกา มัง สิทธิเตโชพลังสุขังสิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิอรหันตานังพุทธานังจตุวิสติ สิทธิจาตุมหาราชิกาชากามาตวติงสาวจรเทวตา สิทธิโสลมะภมมารูปาวจรังสัมพัทธาเอเตนะสิทธิเตเชนะ เชยสถิภาวันตุเม สิทธิพุทธาสิทธิธรรมาสิทธิสังฆาจะอุตตมา สิทธิปัจเจกพุทธาสิทธิสัพพัญญูสาวกาสิทธิกัมมังพลังวะลังสิทธิมหาจตุปาทาพหูปาทาเอเตนะสิทธิเตเชนะเสยโสถีภาวันตุเม สิทธิกิจจังกิจจานุกิจซึ่งบำเพ็ญเพียรกรณียกิจ ขอจงเปิดทางให้เสร็จสมอย่าค้างขัดของแรมนานเลยนา สิทธิกำลังการงานผดุงเพื่อบำรุงรักษา ขอให้เปิดทางให้เลิศเลิศอย่าโรยชาสิทธิ์ใดโดยพลันเทินและนาสิทธิกริยตถาคโต พระสันเพชรพเด็จมารหมอดฉันใด ปลอดภัยแผ้วคลาดแคล้วพ้นภัยผ่านฉับพลันเทิน สิทธิลาโภนิรันตรังอีกทั้งราชต ลาภทุกสิ่งทรัพย์จงนิรันดร์หลังล้นดังหนึ่งนาทีทานทนอย่ารู้ขาสูญเลยนา สิทธิเตโชชโยนิจังเดชอำนาจแผ่ทั่วพองอริสยองย่อนหาวขอจงมีชัยชนะทุกดาวปราบล้างภัยลีและนาสรรพสิทธิภวันตุโว ขอสามพระพรทั้งหลายจงประสาทประสิทธิ์ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายขอให้มีอายุยืนยาวสุขภาพดี ขอให้มั่งมีด้วยเงินทองทรัพย์พัสดุขอให้เนืองนองพร้อมทั้งยศถาขอให้ เจริญวัฒนาถาวรอยู่ในที่นี้ขอให้อายุจงยืนยงพร้อมพงเผ่าบริวารบุตรหลานเหลนผู้จงรักภักดีปราศจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเสนียดจันไรไม่มาย่ำยี ขอกำจัดภูตผีปีศาจสัตว์ร้ายต่างๆทั้งเปรตและอสุรกายทั้งในอากาศพื้นดินและใต้พิภพรวมทั้งพฤกษาต้นไม้ที่เป็นเสนียดจันไรแรงอุบาทรวมถึงคนพาลทั้งหลายด้วยอำนาจ เดชะของพระมหาพรหมาภูมิพิทักษ์ จงกำจัดขับไล่ออกไปให้เด็ดขาดภัยทั้งผองและทุกขเวทนาและโรคภัยใดๆจงกำจัดไปอย่าได้มีทั่วเขตบริเวณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเมืองแกนนี้ขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มีบารมียิ่งยืนนานชัยมังคลังภวันตุเม เอหิจงมาเอหิจงมาเอหิจงมาอหังวันทามิ ประสิทธิ์สำเร็จทุกประการ หากสิ่งใดที่ข้าพเจ้ากระทำไปขาดตกบกพร่องมิถูกต้อง ขอครูโปรดเมตตาอภัยโทษบันดาลโปรดแต่ความสุขความเจริญ ดังคำที่ข้าพเจ้าได้กล่าวโองการขอพรไว้ด้วย เถิด หลังจากนั้นเราก็ ลาเครื่องบวงสรวง อัญเชิญเทวดากลับ ลาเครื่องสังเวย นะครับก็ถือว่า เป็นการจบ พิธีนะครับ นี่แหละก็คือเป็นตัวอย่างหนึ่งที่เราจะต้องนำมาซักซ้อมกัน ทำความเข้าใจกันในบท คำกล่าวต่างๆจังหวะจากโคนนะ แต่หากว่าเรายิ่งซ้อมนะหรือว่ายิ่งได้ฟังบ่อยๆ ความคุ้นเคยในท่วงทำนอง ความเสพคุ้นในเสียง นะมันก็จะเพิ่มมากขึ้น นะครับก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้นะ อย่างไม่สิ้นสุด นะครับ ก็ขอฝากเอาไว้นะครับถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ท่านใดเจ้าพิธีท่านใดอยากจะได้ บทบวงสรวงพระพรหมที่เต็มฉบับ พร้อมที่จะได้นำไปประกอบพิธีได้ทันที นะครับก็ โทรเข้ามาบูชากันได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม สอง ห้า หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม สอง ห้า หก สี่ หนึ่ง นะครับ ก็ผมเอกราช บุญอาจรอรับสายอยู่นะครับ เราจะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ